เรื่องเหนือความคาดหมายใดนะคะที่กำลังจะเดินทางเข้ามาสู่ชีวิตของคุณโอ้โหพลังงานนี้นะคะบอกเลยว่าไม่ใช่ความบังเอิญที่คุณได้เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะมีเรื่องราวปาฏิหาริย์นะคะหรืออะไรที่มันเกินความคาดหวังนะคะ ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ เจ็ดดาบ พลังงานนี้มี่บอกเลยว่า มีบางคนบางท่านนะที่เข้ามาเจอคลิปนี้แล้วมี ปัญหามีอุปสรรคมีด่านเกมนะคะมีบททดสอบในเรื่องของคนในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ อ่า สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้นะคะแต่มี่บอกเลยนะว่า ไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นแปลว่ามีบางอย่างที่กำลังจะดีขึ้น นะคะอะไรที่คุณเจออยู่ บททดสอบใดก็ตามเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนนะคะหรือปัญหาในเรื่องของการงานอุปสรรคค่ะ ดาบเป็นเรื่องของอุปสรรค คุณจะ ผ่านพ้นคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะคุณกำลังจะได้รับความช่วยเหลือคุณกำลังเดิน ก้าวออกจาก ปัญหาอุปสรรคหรือด่านเกมนั้นอยู่นะนะคะอ่ะมาดูกันนะคะว่ามีปาฏิหาริย์ อะไรนะคะที่รอคุณอยู่แบบเหนือความคาดหมาย โอ้โห เก้าเหรียญ ความสัมพันธ์ นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้ที่คุณเจออยู่หลังจากนี้นะคะด่านเกมบททดสอบใดๆก็ตามเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะไพ่ใบนี้ขึ้นมา ไพ่มันจะดีในเรื่องของการเงินมีเงินทุกอย่างจะดีขึ้น จริงหรือไม่ นะคะคุณจะได้รับความช่วยเหลือ แบบเหนือความคาดหมายคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาให้ได้ช่วยคลี่คลายปัญหาอุปสรรคด่านเกมบททดสอบที่คุณกำลังเจออยู่ค่ะ โอ้โหทุกคนไม่ใช่ความบังเอิญนะคะมีท่านที่ปรารถนาในเรื่องของการเงิน นะบางคนนะมีปัญหานะคะเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับคน นะไพ่ใบนี้ขึ้นมาอวยพรคุณค่ะนะคุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะคุณจะมีปาฏิหาริย์ข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาให้คุณได้เคลียร์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะโอ้โหมีอะไรอีกนะคะ สำเร็จ สำเร็จ สามถ้วยนะคะความสำเร็จความสมหวังความสุขการเฉลิมฉลองนะคะความสัมพันธ์จะกลับมาดีขึ้น การเขาเรียกอะไรจะได้รับความช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลนะคะจะมีคนสนับสนุนจะมีคนช่วยเหลือ จะมีปาฏิหาริย์ในเรื่องของคนเข้ามาโอ้โหไม่ใช่ความบังเอิญจริงๆเลยนะคะ ข่าวดีโชคดีมากเลยคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะการเงินแล้วหนึ่งนะคะ ความช่วยเหลือแล้วหนึ่งนะมีอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบเหนือความคาดหมายนะคะ เด้งไปแล้วหนึ่งค่ะ เงินสิคะ ได้รับความช่วยเหลือสิคะ นะคะ สามเหรียญ ลูกค้าจะกลับมาการค้าขายของคุณจะดีขึ้นกำไรก็จะดีขึ้นสำหรับท่านที่ทำในเรื่องของธุรกิจการค้าขายนะคะหรือคุณไปขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินจากคู่ค้านะคะจากคู่ค้าจากหุ้นส่วนนะคะคุณจะได้รับความช่วยเหลือลูกค้าเก่าจะกลับมาสนับสนุน นะคะแม้กระทั่งเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตานะคะช่วยเกื้อหนุนเกื้อหนุนก็กูลอย่างที่มี่บอกแหละสามถ้วยกับสามเหรียญขึ้นมานะ ได้รับความช่วยเหลือแน่นอนนะคะคุณไม่ได้ตัวคนเดียวอ่าอ่ะขออีกหนึ่งใบแล้วกันเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอะไรนะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือหนึ่งในเรื่องของการเงินนะคะสองในเรื่องของความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะโอ้โหดีมากๆเลยค่ะอ่ะขออีกหนึ่งใบแล้วกัน อะไรที่คุณรออยู่อะไรที่คุณคิดเยอะคิดมาก นะคะอะไรที่คุณกังวลอยู่ช่วงนี้นะคะนี่มี่แนะนำเลยเนาะนะท่านที่มาเจอคลิปนี้แล้วเจอด่านเกมใช้คำว่าด่านเกมชีวิตแล้วกันมี่ไม่อยากใช้คำว่าปัญหานะเพราะว่าทุกท่านที่เข้าที่มาที่ที่อยู่ในโลกใบนี้ ทุกคนล้วนมีด่านเกมชีวิตนะคะล้วนมีบททดสอบนี่คือบททดสอบหนึ่งที่คุณกำลังเจออยู่นะคะอะไรก็ตามที่คุณเจออยู่คุณจะได้รับความช่วยเหลือ มันจะคลี่คลายมันจะดีขึ้นอะไรที่คุณรออยู่มันจะผ่านพ้นไปแต่นะคะสิ่งที่อยากจะแนะนำครูบาอาจารย์อยากจะแนะนำคือใครที่สามารถที่จะช่วงนี้เนาะก่อนช่วงนี้ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วนะคะ หนึ่งคุณสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนามันจะดีขึ้นนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะดีขึ้น ด้วยฐานบุญฐานบารมีของคุณนะคะแล้วก็แนะนำใครที่ปฏิบัติธรรมได้ไปเลยค่ะ นะแต่ถ้าทำไม่ได้ทำที่บ้านก็ได้บวชจิตนะคะลองดูนะอันนี้คือคำแนะนำของครูบาอาจารย์อย่าคิดเยอะอย่าคิดมากอย่าคิดกังวลอย่าคิดไปก่อนนะคะถ้าคิดขอให้คิดเรื่องดี นะให้คิดสิ่งดี สิ่งที่เราปรารถนาจริงๆไม่ใช่สิ่งที่เจออยู่นะคุณยิ่งดึงนะคะปัญหาเข้ามามันยิ่งจะเติบโตเพราะฉะนั้นถ้าคิดขอให้คิดดีคิดบวกนะคิดไปในทิศทางที่ดีนะคะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ อีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะอีกหนึ่งใบอ่ะมาดูกันนะคะปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณดวงชะตาของคุณกำลังจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น Confirm ใครไม่เชื่อเลื่อนผ่านนะคะไม่ใช่ความบังเอิญที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไพ่ใบแรกเจ็ดไม้เท้าอ่าขออภัยค่ะเจ็ดดาบเจ็ดดาบคืออุปสรรค นะคะปัญหาในเรื่องของคนความสัมพันธ์ในเรื่องของการงานหรืออะไรที่คุณเจออยู่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแต่หลังจากนั้นคุณจะได้รับความการช่วยเหลือนะในเรื่องของการเงินหรือความสัมพันธ์คุณจะดีขึ้นมีคนสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์ช่วยเหลือแล้วสุดท้าย Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตามาแล้วค่ะ นะคะนี่คือไพ่ที่ดีมากๆสำหรับมี่มี่บอกเลยว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆดวงชะตาของคุณกำลังจะดีขึ้น ไปในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองดวงช่วงนี้นะคะ จะดีก็ไม่ดีจะนู่นนี่นั่นขอให้แค่คุณเชื่อนะคะเชื่อเท่านั้น นี่คือไพ่ที่อวยพรให้คุณนะคะ ไพ่ของโชคลาภ ไพ่ของสิ่งดีๆดวงดีขึ้น นะไม่เชื่อไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าใครเชื่อแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่จะพาคุณนะคะไปสู่จุดที่มันดีขึ้นดวงชะตาจะดีขึ้นและใครที่เห็นคลิปนี้แล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นแปลว่าบางท่านที่เจอมี่แล้วนะคะอาจจะร่วมจุดเทียนบูชาดวงชะตาแล้วนะวันที่สิบกรกฎาคมที่จะถึงนี้วันอาสาฬหบูชาก่อนที่จะเข้าพรรษานะคะค่าครูเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นใครที่เห็นคลิปนี้ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะนี่อาจจะเป็นครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสายยันดึงให้คุณเข้ามาเจอคลิปนี้แล้วร่วมบุญด้วยกันค่ะนะคะค่าครูเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นมี่อยากให้ทุกคนเปิดใจจังเลยอะนะคะอยากให้เปิดใจจังเลยนะคะนี่คือดวงชะตาที่กำลังจะพาคุณไปสู่ทิศทางทิศทางที่ดีขึ้นดวงดีแน่นอนถ้าเจอไพ่ใบนี้ นะคะใครที่รู้สึกว่าอยากหนุนดวงชะตาอยากเสริมใช้คำว่าเสริมแล้วกันนะคะสิ่งที่คุณทำอยู่คุณอาจจะทำมาดีแล้วแต่อีกเหลืออีกนิดหนึ่งนะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย นะคะให้สิ่งที่มองไม่เห็นช่วยเกื้อหนุนเกื้อกูลช่วยดันให้ครูบาอาจารย์ช่วยดันอีกแรงหนึ่งนะคะจะดีขึ้นนะใครที่เห็นคลิปนี้แล้วอยากร่วมนะคะ ร่วมได้ก่อนวันที่เก้า กรกฎาคมนะคะเพราะว่า มี่จะเป็นคนพิมพ์รายชื่ออาจจะช้าหน่อยอาจจะตอบช้าหน่อยมี่ตอบคนเดียวไม่มีแอดมิน ทุกดวงชะตาผ่านสายตามี่เพราะมี่เป็นคนพิมพ์ค่ะพิมพ์ทุกรายชื่อออกมานะคะนะแล้วก็ไปติดที่เทียน นะคะเพราะฉะนั้น ไม่มีแอดมินตอบไม่มีบุคคลอื่นมีมี่คนเดียวเพราะฉะนั้นทุกดวงชะตารอบที่แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ดวงนะคะรอบนี้มี่อยากให้ทุกคนเปิดใจใครที่เห็นคลิปนี้แล้ว ทรัพย์มีกำลังพอลองเปิดใจดูนะคะ ไม่เสียหายเนาะ นะคะ ลองดูเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นหาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ นะคะอ่ะใครที่เห็นคลิปนี้แล้วรับคำทำนายนี่คือดวงชะตาของคุณกำลังจะดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นอีกค่ะ